สวัสดีครับ ช่องฟาร์มสุขข้างเรินบายท่านนายพลนะครับ วันนี้พาท่านมา อัปเดตดู กรีนโอ๊กนะครับ กรีนโอ๊กตัวนี้เป็นกรีนโอ๊กสายพันธุ์ที่ ซื้อมาจาก เจียไตนะครับ เป็นกรีนโอ๊กเมล็ดซองเจียไตนะครับ ก็ ไม่ค่อยจะ เท่าไหร่ แต่ก็ก็โอเคอยู่นะในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้กรีนโอ๊กนี้มีอายุนะครับ สี่สิบ วันครับ สี่สิบ วันแล้วครับ ก็ ถึงอายุ ถึงอายุเก็บเกี่ยวแล้ว นะครับ นะฮะ เพื่อนๆก็จะเห็นความแตกต่างระหว่างกรีนโอ๊ก ที่ ทั่วๆไปกับกรีนโอ๊กตัวนี้มันมันมันเหมือนคนละสายพันธุ์กัน นะครับ มันดูหน้าตาแปลกๆคล้ายๆผักกาดหอม ครับ อันนี้ก็ยืดนิดหน่อย ยืดนิดหน่อยแล้วแสงไม่เพียงพอนะครับ นี่ครับ อันต้นไหนที่ไม่ยืดก็จะเป็นพุ่มประมาณนี้นะฮะ นี่นะฮะ ก็ สายพันธุ์เจียไตนะครับเลี้ยงไม่ค่อยไม่ค่อยได้น้ำหนักนะครับ จะไม่ค่อยเป็นพุ่มโตเหมือนกับ สายพันธุ์ ที่เราปลูกกันทั่วไปนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูระบบรากนะครับ อันนี้มีอายุสี่สิบวันแล้วนะฮะ สี่สิบวันก็ ถือว่า เดี๋ยวดูราก อันนี้นะครับ รากสวย นะครับรากขาวสวยมากนะครับ ดูในในวีโอนี่ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า รากนี้ขาวสวยนะครับสมบูรณ์มากนะครับ อันนี้พุ่มก็ พุ่มก็โอเคนะฮะ พุ่มก็โอเค นะครับ ด้านล่าง นะครับ เป็นสายพันธุ์เจียไต่นะครับปลูกไม่ค่อยไม่ค่อยได้น้ำหนักนะครับ มันจะ น้ำหนักจะน้อยกว่า สายพันธุ์ที่เราปลูกทั่วๆไปนะครับกรีนโอ๊กนะฮะ แล้วก็เป็นเมล็ด แล้วก็เป็นเมล็ดพันธุ์ควบคุมด้วยนะครับ เราไม่สามารถที่จะเอามา ขยายต่อได้แต่ก็ไม่ไม่น่าขยายนะครับดูจาก จากรูปร่างหน้าตาแล้วก็ทรงต้นทรงพุ่ม ก็ไม่น่าขยายครับ ไม่น่าขยาย ก็เมล็ดก็ราคาถูกนะครับซองละสิบห้าบาทเราไม่รู้ ซองละสิบห้าบาทก็ ก็ตาม ตามสายพันธุ์แหละครับ ครับเพราะว่าปกติที่เราซื้อเมล็ดทั่วๆไปเนี่ยก็ราคามัน ซองละ สามสิบบาทห้าสิบบาทเนี่ยมันมันมันได้เมล็ดน้อยนะครับแต่ว่าเป็นสายพันธุ์ดีนะครับ ต้นอวบใหญ่ อวบใหญ่พุ่มใหญ่นะครับ ปลูกแล้วมีน้ำหนักดีมากแล้วก็ใบก็สวยนะครับ เป็นพุ่มกลมนะครับพุ่มใหญ่มาก ครับก็แตกต่างกับเจียไตนะครับ แตกต่าง ก็ ก็เป็นการทดลองนะฮะเป็นการเอา กรีนโอ๊กซองมาทดลองปลูกนะครับก็ผลที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้อันนี้อายุสี่สิบวันนะครับ อายุสี่วันก็เริ่มเริ่มทยอยเก็บไปแล้วบ้างนะฮะ เริ่มทยอยเก็บแล้วฝั่งโน้นเก็บไปแล้ว นะครับ ฝั่งโน้นก็เริ่มเอาไอ้กล้า ไอ้ ไอ้ watercress มาชำไว้นะครับ เพราะว่า ยังไม่ตอนนี้ยังไม่ได้เพาะ ชุดใหม่นะครับก็เสียดายน้ำปุ๋ย นะครับก็เอากล้ามาชำเอาไว้นะครับ ก็ นี่นะฮะ โอเคนะครับขอฝากช่อง ฟาร์มสุขข้างเริน ไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อท่านจะไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับที่เราจะ เอามาให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณครับ